ลมเอ้ยลม ดากดำ ตึม
โอ้
ตื่น ตื่น ตื่น
ย อีหยัง
โอ้ เฮามีแนวสิรบกวนเจ้า สิถามเจ้าว่า
ถามอีหยัง
เฮาอยากฮู้ว่าผู้ใดใหญ่ เอ้ย ผู้ใดของใหญ่เฮ็ดแนวใด
ผู้ชายหวา
แม่น
บักใหญ่ๆ ซะบ่
ใหญ่ๆ
โอ้ย จากประสบการณ์ตรงเอื้อยก็เบิ่งนิ้วโป้ตีนพู้นแหล้ว
นิ้วโป้ตีน
เออ
อ้าว
ผู้ใดใหญ่ก็เบิ่งนิ้วโป้ตีนเลย
เฮาใหญ่บ่นี่
บ่ อันนี้ก็ผู้หญิงเนาะ
แม่นนะ
เออ
เอา ผู้หญิงผู้ชายเบิ่งบ่คือกันติ
บ่
แต่ผู้ชายนี่เบิ่งจังซี่แม่นบ่
แม่น แต่แม่หญิงเขาเบิ่งหน้าผากตั๊ว
ซะบ่
ใหญ่อยู่บ่นี่
บ่ สิไปเลาะ
สิไปเบิ่งไผบัดทีนี้
ฮู้แหละ ผู้บ่าวย่างกายไปกายมาก็เบิ่งเอาแหล้ว ผู้ใดนิ้วโป้ใหญ่เฮาก็สิเอา
บ้านเฮามีผู้บ่าวอยู่บ่
บ่ มีแต่ผู้เฒ่า
สิไปเบิ่งผู้ใด
เออ ก็เลาะเบิ่งหั้นแหละ จักฮู้ผู้ใดของใหญ่เนาะ
สิไปจอบเบิ่งไผล่ะ ไปเบิ่งผู้บ่าวตลาดบ่
ก็สิได้ไปตลาดหั้นตั๊ว คันว่าแถวนี้บ่มีผู้บ่าว
เฮ้ย บ่มีแล้ว
เออ
ย่างตลาดอยู่ก็สิกลัวมึงบ่ตีนติ
กะจังซี้ เฮาก็แนมเบิ่งหน้าอยู่ แต่เฮาแนมเบิ่งตีนหน่อยหนึ่ง
โอ้
สองสาวสองใบเถา <laughs> ผู้สาว บ่มีเวียกมีงานเฮ็ดหยังกันอยู่ นาอยู่พี้ นาอยู่พี้
อิหยัง
นาอยู่พี้
ไปไสมา
ไปใส่ปุ๋ยบักสีดา นาอยู่พี้
อิหยัง
มันคือน้อยแท้
อยู่ไสพี่เบิ่งดู
อิหยัง มันหยังเยอะ
อุ้ย น้อยอีหลี
เอ้า น้อยติ
โอ๊ย ไปไปไป
นาอยู่พี้ แม่นพากันเบิ่งอีหยัง
บ่มีหยัง
บ่มีเวียก บ่ได้ไปไส นั่ง
บ่แล้ว
เว้าเรื่องผู้บ่าวได้เนี่ยแม่นบ่
บ่ สิไปตลาด ชวนน้องไปเล่นตลาด
เออ นาอยู่พี้ นาอยู่พี้
อู้ ไอ้ตั้ง เจ้านี่น้อยเนาะ
น้อย
น้อย
ว้า อ้ายก็ใหญ่ซุหม่องอยู่เด้อพุ้นน่ะ ส่งจนฮัด
บ่ เฮาว่ามันน้อย
น้อย
มีขนนำ แม่นบ่
ไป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  สิไปไสก็ไปไปเจ้า
สิไปไป น้อยโพด
อีหยังบ่รู้เรื่องรู้ราว
ข้อยสิไปหาไปตลาดดอก
เข้าใจกันสองคนจะไม่ยัง
อีหล่าไปหาเบิ่งตลาด
อ้าว แล้วว่าน้อยกะดอกกะเดีย
เออ
คือสีดำ ทรงดำๆ อยู่เนี่ยนะ
มีขนจิกลิด
ตายแล้ว ก็น้อยโพด
เดี๋ยวแลงๆ เฮาจั่งไปเบิ่งอยู่ตลาดมันหลาย
โอ้ ก็บ่คิดว่าลาวสิน้อยขนาดนี้
อันตั๊ว สิไปหาเบิ่งผู้ใดล่ะอีหล่า
นั่นแหละ ไอ้ตั้งลาวก็น้อยโพด มันสิมีบ่เอื้อย คนนิ้วโป้ใหญ่ๆ
จัก
บ่มีติ
ก็คือสิน้อยเบิดตั๊วซั่น
อ้าว น้อยเบิด น้อยเบิดบ้านนี่ติ เบิดหมู่บ้านนี้
นั่นแหละ
น้อยเบิด
นิ้วโป้บ่มีนิ้วโป้ใหญ่จักคนเนาะ
โอ้
อันน้อยๆ สั้นๆ ซะละ โอ้ ตายตาย
ทรงสิบ่มีสู้มีแฟนจักเทื่อละเฮานี่นะ
โอ้บ่อย่าสิไปมีเถาะค่ะมันน้อยปานนั้นน่ะ
นั่นแหละก็จังว่า
เสียดายของ
น้อยน้อย
เออ
ก็บ่คิดว่าสิน้อยปานนี้ไอ้ตั้งก็ได้
โอ้ยไปตลาดเราก็สิมีสิเห็นบ่ล่ะ
มีอยู่ดอก
พู้นล่ะจักค่ำๆจักหน่อยมันร้อน
ค่ำๆก่อน
โอ้ยอีหล่า มื้อนี้เราต้มไข่กับกินตำบักหุ่งเนาะ
โดย โดย แซ่บเลยนี่นะ
เออ เออ
เฮ็ดหยังอีหล่ะ
เฮ็ดแนวกินกินข้าวนี่แหล้ว
โอ้เฮ็ดแนวกินกินข้าวเนาะโอ้ยได้หยังกินแล้วมื้อนี้
ต้มไข่หำ
ต้มไข่หำ หำไผ
ปะปายาปอกปอก
<laughs> ฮะ
ปะปายาปอกปอก
ปะปายาปอกปอกโอ้ยเจ็บตีนเด้โอ้ย หนักตีน
อุ้มอุ้ม
หยัง
เขาเห็นแล้ว
เห็นอิหยัง
คนโปรตีนใหญ่
ผู้ใด
นี่ มึงแม่มึงแม่
ป๊าด
ป้าดเล็บกะใหญ่ติวตีนกับบักใหญ่
อิหยังพากันอ่อนซ้อนหยังน้อ
ป๊าดพี่อ้าย
ฮะ
เล็บตีนเจ้าใหญ่แต่ยามใด
โอ้
บักใหญ่ๆ
<laughs> เมื่อคืนนี่ไอ้ฝัน
ฝันอิหยัง
ว่าเทวดาลงมาให้พรเจ้า
ให้พรว่า
อยากได้หยังอธิษฐานเอาเด้อว่าซั่น อ้ายก็เลยอยากได้อันแนวใหญ่ๆแหล้ว
อยากได้โปรตีนใหญ่เนี่ย
ได้โปรตีนใหญ่เพิ่นก็เลยเฮ็ดโปรตีนให้ เพิ่นว่าถ้าโปรตีนใหญ่อิหยังก็สิใหญ่เบิดใหญ่อีหลี
อีหลีบ่ะ
อีหลี
แต่กี้มันคือบ่ใหญ่ว่ะ
ฮะเอ้าหากว่าได้พรเด้
ส่ำนิ้วก้อย
ตะกี้เขาก็บ่ได้แนมว่าด้วยตีนจะใหญ่หรือว่าน้อยแต่ว่าตัวนี้ใหญ่อีหลีเลยเนาะ
บ่ แต่กี้หั้นบ่ใหญ่ส่ำนี้ดอก
แม่นบ่
มันเป็นว่ามื้อเช้าอิหยังเนี่ย โอ้คือเข้มแท้ โอ้
ป๊า
หนักหนักลุกก็บ่ขึ้นเดะเดี๋ยวนี้
ว้าโคตรใหญ่เลย
เจ้าย่างได้บ่นี่
ย่างก็ลำบากเพราะหนักทั้งลุ่มทั้งเทิง
ป๊าสิบ่ได้ซื้อเกิบใหม่ว่ะ
หึ
สิบ่ได้ซื้อเกิบใหม่
กำลังว่าสิเข้าอำเภออยู่นี่ล่ะให้เขาตัดให้พิเศษเลยใหญ่แต่โปรตีน
เล็บตีนจะบ่ได้ครบติ
ฮะ
เล็บตีนจะบ่ได้ครบติ
บ่ครบบ่เจ็บธรรมดาเดะน่ะ
ป๊าดมันคือ
นี่ล่ะ
มันใหญ่มันใหญ่
ใหญ่คักแท้พี่อ้าย
ป๊าด
อันนี้เป็นตาใหญ่คักเนาะ
ว่าก็เบิ่งโปรตีนเอา ผู้ใดอยากเบิ่งมื้อแลงก็จั่ง
อีหล่าไปขอจับอ้ายเบิ่งดูมันใหญ่อีหลีบ่
บ่คันอยากเบิ่งก็เข้าไปเบิ่งก็ได้
บ่แหล้วอีหล่าสิเบิ่งโปรตีนเนาะ
เอื้อยให้น่ะจับนะเฮาบ่กล้า
ฮะ เฮ้ย
ให้เอื้อยจับบ่
แม่น
อีหล่าขอจับเบิ่งหน่อย
อย่าจับแรงเด้ออย่าจับแรงเด้อ เออ อันนั้นนี่หนุ่มซื่อๆเด้มัน
นิ่มว่ะ
เออ
ถึงยามมันนั่นมันก็
ไม่ดู
มันบ่คือโปรตีนคน
เฮาว่าเล็บอ้ายเราต้องครบแหละ
น่ะเห็นบ่
ก็ครบตัวครบ5นิ้วตัวน่ะ
ครบ
ฮะ
มันครบเล็บครบ
โอ้มันครบ
มันบ่แม่นนะนี่อันนี้มันคือเป็นนิ่มๆ
อืม <laughs> พัดเอื้อย
อ๋ออย่าบิดอย่าบิดอย่าบิด
เอ้า
อย่าบิด
เล็บคือหลว
โอ้
ง
เจ็บโอ
เอาเอ้ยเจ้าคือเห็นเล็บตีนอ้ายแล้วนั่น
มึงไปลอกเล็บตีนกูเห็นยัง
เขาบอกแล้วว่าเล็บเราครบ
ต้นบักฮวง
ฮะ ต้นมะฮุ่งนี่บ่
โอ
อุ้ยขี้ดินขี้ดินขี้ดิน
๊ย
ขี้ดิน โอ้ย ยังมีอะไรมาตัวน้องตัวนุงจะเป็น
แต่จะไม่เป็นตาขี้เดียดอ่ะ
ไป
ไอ้ไปหน้าก่อนเด้อ ไปหน้าก็อีละ
โอ
เออตา
้
ย เอาคือเป็นแนวนั้นบัดนี้
คนเนี่ย อุ้ยสกปรกเฮียนบัดที่นี่คนกำลังเห็นนั่งกินอยู่
ตาย
มันกูสู้แล้วบอก
เฮาก็เลยนึกว่าเราอันนั้นใหญ่
จากจะไม่เอามาตัว
เฮาว่าอายุมันคือแปลกๆเป็นดำๆแล้วเล็บปักใหญ่
ตัว เอาตำบักหุ่งมาใส่
โอ้ ตาย
โอ้ยพ่อแย่นี่แม่
จะเป็นสัว